มึงโดนมึงโดนมึงมึงโดนโอ้โห acting ระดับออสการ์แล้วที่ระดับออสการ์กูตกไปค่อยๆอีกนะเนี่ยมึงเจอหลบแบบดิจิตอลอย่าแยกลุงอย่าแยกลงดิจิตอลนี่เมสซี่ยังอายไปยังไงของมันวะ มึงฆ่าพ่อกูมึงก็ฆ่าพ่อกูเหมือนกันมึงจะตีกันไหมเนี่ยสองคนนี้เนี่ย จะจะลูกนี้พี่ขอลูกนี้พี่ขอเออ acting ระดับออสการ์ฮะกี่ปั๊มไม่ใช่เรื่องตลกมึงขี้เลยดีกว่าไหมกลิ่นแม่งรับไม่ได้ ไส้กูแตกแล้วไส้กูแตกแล้วไม่ต้องดีใจกูขนาดนั้นไม่ต้องดีใจกูนะจะเสิร์ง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 อันแน่นอก ต้องยกออกเฮ้ย โอ้ดีใจครับโอ้โหในสุดผมก็ยิงเข้าแล้วโอ้โหจะไปบอกแม่จะไปบอกพ่อบอกปู่ย่าตายายเอ้ยดีใจมึงด้วยดีใจมึงด้วยโอ้โหกูเอจะเยอะกูเอจะเยอะโอ้โหโอ้โหเออเออดีใจด้วยดีใจเอจีกูยังเยอะอยู่โอ้โหโอ้โหอาจจะเออนี่ส่งไปเอาลื่นกล้วยลื่นกล้วยยังยิงเข้าอือหือสุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลยเดี๋ยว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 มีอะไรจะบอกมีอะไรจะบอกโอ้โหกระโดดข้ามไปขอนั่งขอนั่งนิดนึง สิบคะแนนอาจจะเออเดี๋ยวอะไรของมึงเนี่ยอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่ากูรังแกมึงเดี๋ยวจะหาว่ากูรังแกมึง เฮ้ยจะจะตีมึงฆ่าพ่อกูเฮ้ยโจ รู้จักไหมท่อนี้นางแองเฮินเหา